ดูงานเมืองใหม่ ตึกสูง สามสิบสอง ชั้นเลยครับที่นี่ ดูซิเป็นยังไงบ้าง ว้าโครงการใหญ่แท้ เริ่มขายปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ครับ เมื่อก่อนเป็นแบบนี้ นี่ก็ถมทะเลครับ นี่ครับถมทะเล จาก สองพันเก้า มานี่ครับ มานี่ แล้วก็มานี่ครับ ว้าดูสิครับเขาสร้างโดยที่ถมทะเลอย่างนี้เลยนะครับ ถนนเลยพังเลยครับ ก่อนถมทะเลนะครับ ดูพังเลย แถวนี้น้ำท่วมถึงประมาณ หนึ่งเมตรเลยนะครับ ก่อนที่มีการพัฒนา นี่สูงถึง ยี่สิบ เมตรนะครับ ไม่ธรรมดา
And we, we explained to you how, why the Virgin Islands, sorry, coming to see what we did to, if we can help. About fifteen months ago, the Prime Minister of Tobago and Trinidad.
นี่ยังมีแผนที่จะถมทะเลเพิ่มเติมนะครับ
And there are five hundred.
นี่ครับเขาแบ่งแปลงที่ดิน เป็นแปลงๆไปครับ
By the way, the transport is done, the public transport is done by electric buses that we have.
ขนาดโครงการ หกพันสองร้อยห้าสิบ ไร่นะครับ ใหญ่มากๆ นี่ครับ ป้องกันการกัดเซาะด้วยการสร้างเขื่อน สร้างเขื่อน ป้องกันน้ำท่วมได้ถึง หนึ่งพัน ปีเลยนะครับ นี่เขาร่วมมือกับบริษัทจากเนเธอร์แลนด์ครับ การจะมีประชากรถึง สามแสนห้าหมื่น คนในเมืองนี้เลยนะครับ ใครซื้อบ้านพร้อมเรือยอชต์ที่นี่ มีคลองให้เดินทางออกสู่ทะเลสบายเลยครับ ไฟฟ้าก็ใช้ไฟจากแสงอาทิตย์นะครับ ตอนนี้กำลังสร้างอยู่ประมาณ สามสิบ โครงการครับ จะมีสถานกงสุลของอเมริกาที่ใหญ่ที่สุดในโลกตั้งอยู่ที่นี่ด้วยครับ มีโรงเรียนนานาชาติ โรงพยาบาล แล้วก็สวนสาธารณะต่างๆมากมาย มาลงทุนที่นี่ไม่เสียภาษีครับ มาลงทุนด่วน สามารถที่จะซื้อที่ดินได้ด้วยครับ เขื่อนนี่ยาวถึง สิบ กิโลนะครับ ไม่ใช่สั้นๆ สูงประมาณ ยี่สิบ เมตรอีกต่างหาก มีถนนยาว หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตรเลยนะครับ ในพื้นที่นี้ แต่ไม่มีไฟเขียวไฟแดงครับ ที่ดินที่แพงที่สุดเนี่ยครับ เขาขายตารางวาละเกือบ ห้าแสน บาทนะครับ โอ้โห ไม่ธรรมดานะครับ ดูสภาพของเมืองที่เป็นอยู่ตอนนี้นะครับ
Oh my God. We used to
นี่สภาพปัจจุบันนี้นะครับ เป็นแปลงที่ดินแบ่งขายครับ นี่ครับสภาพริมทะเลเรามาดูงานนะครับ โอ้โหเขาบอกว่าสูงระดับน้ำทะเล ยี่สิบ เมตรเลยนะครับ ไม่ใช่ธรรมดาดูสิครับที่ว่าถมทะเลอยู่ได้เป็นพันปีนะ <laughs> นี่ก็คาดหวังอย่างนั้นเลยนะครับ อยู่ได้นับพันปี สูงจากระดับน้ำทะเลถึง ยี่สิบ เมตรเลยนะครับ ไม่ธรรมดา ดูคลื่นเลยครับ โอ้โห
Advantage for developers to save between eighteen.